สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบนพามาชมบ้านหรูพูลวิลล่าอีกแล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีขนาดที่ดิน 166 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 420 ตารางเมตรนะคะ บ้านประกอบด้วย 2 หลังนะคะ เป็นหลังใหญ่และก็หลังเล็กนะคะ เดี๋ยวเบนจะพาไปชมบ้านพร้อมๆกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ประตูรั้วบ้านนะคะ เป็นระบบรีโมทอัตโนมัติค่ะ
เราเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับบริเวณจอดรถได้2คันนะคะ แล้วก็เข้ามาทางนี้ค่ะ จะเจอกับสระว่ายน้ำนะคะ พื้นที่สระว่ายน้ำตรงนี้ค่ะสระว่ายน้ำนะคะ ความกว้างขนาด 3x8 เมตรนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะเป็น2ชั้นนะคะ ชั้นล่างจะเป็นครัวและห้องนั่งเล่น ส่วนชั้นบนนะคะจะเป็นห้องนอนทั้งหมดเลยค่ะ3ห้องนอนและ3ห้องน้ำค่ะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันในบ้านเลยนะคะ ประตูตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูที่เข้ามาแล้วก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นก่อนค่ะ บริเวณนี้จะมีชุดโซฟานะคะ แล้วก็เป็นทีวีเครื่องใหญ่เลยค่ะ ห้องนั่งเล่นนะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์ระบบ4ทิศทางนะคะ ประตูเนี่ยจะทะลุกันไปนะคะ ตรงนี้ไปยังสวนหย่อมข้างบ้าน แล้วก็ไปเรือนรับรองหลังเล็กค่ะ เดี๋ยวเราชมบ้านหลังนี้กันก่อนนะคะ เมื่อเราเข้ามาโซนต่อไปที่เราจะเห็นก็จะเป็นโซนครัวค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงโซนครัวนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ประตูที่ทะลุไปยังสระว่ายน้ำได้ก่อนนะคะ สระว่ายน้ำตั้งอยู่กลางใจบ้านเลยนะคะ เป็นจะพาไปชมครัวกันนะคะ เข้ามานะคะบริเวณครัวก็จะ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีลิ้นชักค่ะแล้วก็ hood ดูดควันเตาไฟฟ้านะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน2ซิงค์นะคะ และก็มีตู้เย็นไว้ให้ค่ะ และ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณของโต๊ะรับประทานอาหารจำนวน8ที่นั่งนะคะ ซึ่งวิวเราก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะมีกระจกเยอะนะคะเพื่อที่จะให้ชมวิวภายในนอกบ้านและก็เราสามารถที่จะรับแสงจากธรรมชาติเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเปิดออกไปสระว่ายน้ำได้นะคะ เดี๋ยว อีกอย่างหนึ่งนะคะบ้านหลังนี้ค่ะที่เราเห็นเป็น ไม้นะคะสีไม้เนี่ยคือเจ้าของบ้านทำจากไม้จริงทั้งหมดเลยค่ะเป็นไม้สักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้นะคะประตูนะคะ หรือว่าขอบบัวด้านล่างนะคะก็จะเป็นสีไม้นะคะนี่คือไม้จริงนะคะ โซนของครัวนะคะก็จะติดกับบริเวณของห้องเก็บของและก็ห้องน้ำของแขกที่มาบ้านค่ะ แล้วก็โซนตรงนี้นะคะเป็นโซนซักล้างหลังบ้านนะคะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะมีบริเวณพื้นที่รอบบ้านคือกว้างมากๆเลยเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ รู้สึกร่มรื่นนะคะ หลังบ้านก็จะทะลุไปยังเรือนหลังเล็กได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านสไตล์มินิมอลค่ะผสมโมเดิร์นนะคะ ก็จะน่ารักน่ารักค่ะสีออกมินิมอลค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นชั้น2ของบ้านกันนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2ของบ้านกันนะคะ ลองสังเกตบันไดนะคะบันไดก็จะทำจากไม้จริงนะคะ แข็งแรงมากค่ะตรงนี้ เมื่อเราขึ้นมาชั้น2ของบ้านกันนะคะเราก็จะเจอกับบริเวณทางเดินตรงนี้ค่ะ แต่ขวามือของเรานะคะก็จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ค่ะห้อง Master Bedroom นะคะก็จะเจอกับบริเวณ Walk-in Closet ค่ะตรงนี้ มี Built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้นะคะแล้วก็ด้านขวามือเราจะเป็นห้องน้ำนะคะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้ค่ะ ห้องนอน Master Bedroom นะคะก็จะสามารถเห็นวิวสระว่ายน้ำกลางบ้านของเราได้เลยค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งนะคะหัวเตียงค่ะ ตรงนี้ built-in ไว้ให้ค่ะ สวยมากเลยค่ะเป็นหนังนะคะ บริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณหนึ่งที่วิวดีมากๆเลยค่ะของชั้น2ของบ้านนะคะ เราสามารถเห็นวิวสระว่ายน้ำที่บ้านของเราได้นะคะ แล้วก็สามารถเซฮัลโหลกับเพื่อนๆที่อยู่ข้างล่างได้ค่ะ ต่อไปค่ะเราจะพาไปชมห้องนอนเล็กอีก2ห้องนะคะก็ไม่เล็กมากเท่าไหร่ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีติดตั้งแอร์มีเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ แล้วก็ มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนที่3นะคะ เข้ามาด้านซ้ายมือก็จะเจอกับบริเวณโซนห้องแต่งตัวก่อนนะคะ บริเวณนี้ก็จะ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ค่ะแล้วก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสามารถมองเห็นวิวได้2ฝั่งเลยนะคะ เป็นทั้งวิวสระว่ายน้ำและก็วิวหน้าบ้านค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่โล่งค่ะ แล้วก็มีระเบียงเดินออกไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเบนก็จะพาไปชมพื้นที่สีเขียวของบ้านกันค่ะและก็ยังเป็น เรือนรับรองอีก เรือนหนึ่งนะคะหรือว่าเป็นห้องรับแขกก็ได้ค่ะหรือจะทำเป็นห้องแม่บ้านก็ได้นะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นโซนซักล้างนะคะแล้วก็มีครัวไทยนะคะ เมื่อเราเข้ามาค่ะก็จะเจอพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำครัวไทยได้นะคะโล่งค่ะแต่ก็มีฮูดดูดควันติดตั้งไว้ให้นะคะแล้วก็เป็นเตาแก๊สค่ะตรงนี้ มีซิงค์ล้างจาน1ซิงค์นะคะแล้วก็เครื่องซักผ้าค่ะ ต่อไปนะคะจะพาไปชมห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆค่ะสำหรับแขกมาบ้านก็ได้เพื่อนมาบ้านหรือว่าจะเป็นห้องแม่บ้านไปเลยนะคะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ สามารถอาบน้ำได้นะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ค่ะ และก็มีประตูทะลุไปยังห้องนอนนะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ บริเวณกว้างมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่เรามาอยู่ตอนนี้ก็คือ 4 โมงเย็นนะคะ ไม่ร้อนนะคะ บริเวณหน้าบ้าน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ชอบกันไหมคะ หากสนใจชมบ้านนะคะ สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรที่เป็นโชว์ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเบนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ